สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่เคนี่ออนนี่นะคะ วันนี้เนี่ยคลิปนี้พี่จะพาไปอีเกียนั่นเอง ก็เลยทำอีเกีย vlog นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่จะไปทำธุระที่เวสเกตอยู่แล้วเนาะ ก็เลยแบบเราไปกินข้าวเช้าที่อีเกียกันเลยดีกว่า ก็ มาเช้าๆตอนนี้ 9:14 นาทีนะคะ เพราะว่าแบบกลัวโควิดเนาะไปเช้าๆคนจะได้น้อยๆนะคะ ก็ไปกันเลย โอเคนะคะ ตอนนี้เราอยู่ ในอีเกียแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปร้านอาหารนะคะของอีเกียเนาะ อีเกียที่นี่ตอนเช้ามันจะมีเป็น ข้าวสำหรับ breakfast เนาะ เราก็จะไปดูว่า วันนี้เขามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้อร่อยมากเลยทุกคน มันเป็น น่าจะเป็นบรอกโคลีเค้กนะคะ ไก่ที่นี่อร่อยนะคะทุกคน มันเหมือนหมักอะไรอ่ะ แบบว่าผงหรืออะไรสักอย่าง มันจะรสชาติไม่เหมือนไก่ปกติ มันจะเป็นแบบ เหมือนเป็นผงซอสอะไรสักอย่างอยู่นะคะ อร่อย แล้ว The best ของอีเกียคืออันนี้ค่ะทุกคน นี่ บรอกโคลีเค้กนะคะ ใครมาต้องมากินจริงๆ มันอร่อยมาก อร่อยแบบ พูดบรรยายไม่ออก คือแบบว่ามันเป็นข้างในมันจะมี เนยนะคะ แบบคล้ายๆอารมณ์ผักขมอบชีสอะทุกคน ประมาณนั้น อร่อยมาก แล้วก็แพนเค้กกลมๆที่กินไปเมื่อกี้นะคะ ก็อร่อยนะ ไก่ยอก็อร่อยนะคะ จริงๆเนี่ยตั้งใจจะมากิน ข้าวต้มนะคะ มันเป็นข้าวแบบไรซ์เบอร์รี่เนาะ แต่ว่า เมนูเขาเปลี่ยนแล้วนะคะ เขาจะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะแบบหลากหลาย แต่ก็ ยังมีเมนูที่เป็นแบบ fix แบบว่า ไม่เปลี่ยนแปลงอยู่นะคะ ก็อย่างเช่นบรอกโคลีเค้ก แล้วก็ แพนเค้กอะไรอย่างงี้เนาะ มินิแพนเค้ก นี่นะคะเรามาตอนเช้าๆเนาะก็คือ ยังไม่ค่อยมีคนเลยนะคะทุกคนอาจจะเพราะว่าเรามาเช้าเลยแล้วก็อาจจะคนกลัวโควิดมากขึ้นนะคะ นี่ตอนนี้กินถึงตรงนี้แล้วใกล้หมดแล้วนะคะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะลองไปที่ คาเฟ่อเมซอนนะคะ ข้างล่างนี้เนาะ ดูว่าคนเยอะหรือเปล่า ถ้าคนไม่เยอะเราก็จะเข้าไปกินกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปนิดหน่อยนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไป Index นะคะ จะไปซื้อหมอนเนาะ เป็นหมอน Memory Foam สบายมาก คือเมื่อวานอะซื้อมาแล้วสอง หมอน2อันนะคะ เราก็จะไปซื้อ
ใบ
ใบ <laughs> เมื่อวานเราซื้อมาแล้ว2ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้ออีกใบหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันสบายมากนะคะ เราก็เลยจะเปลี่ยนคลิปนี้ให้เป็น one day vlog ไปเลยนะคะ เพราะว่า ตอนแรกแม่ได้แบบมีแพลนไปนู่นไปนี่ แต่ทีนี้แม่ก็แบบว่า อุ๊ย ลองไปนี่ไหม ก็เลย โอเค งั้นเราเปลี่ยนเป็น one day vlog เลยนะคะ โอเคนะคะ เรามากินคาเฟ่อเมซอนคิวสั่งอันนี้มานะคะ ก็คือชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวเจลลี่นะคะ ราคา 55 บาท อร่อยนะทุกคนมัน มีเจลลี่เคี้ยวหนุบอยู่ด้วยนะ แล้วก็ ชามะนาว อร่อยมาก เย้ ตอนนี้นะคะถึงที่ Index Living Mall แล้วนะคะทุกคนเราจะมาซื้อ หมอนนะคะอย่างที่เราบอกไปนะ เป็น Memory Foam จะนุ่มๆนะคะ ตอนนี้ก็สถานการณ์ที่ว่าหมอนรุ่นที่คุณแม่จะเอาหมดนะคะ เหลือแต่ รุ่น อันนี้เนาะแต่ว่าที่เราจะเอาไม่ใช่รุ่นนี้นะคะ ก็เดี๋ยว จะไปถามพนักงานก่อนนะว่าหมดแล้วหรือยัง ตอนนี้ไปถามพี่พนักงานมานะคะ เขาเจอแล้วนะคะทุกคนนี่
590
รุ่นที่เรา ซื้อไปนะคะ นี่เป็น Memory Foam เห็นไหมทุกคนนี่ Memory Foam เดี๋ยวจะ insert ภาพนะคะ ถ้าสมมติหาภาพได้
嗯，确实。
โอเคค่ะ ก็คลิป One Day Vlog วันนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เคนี่ออนนี่ ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย